ศาลาแก้วกู่ พุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่บ้านสามัคคี ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ศาลาแก้วกู่คือสถานที่บำเพ็ญเพียรของชาวพุทธ หรือผู้ทรงศีล ปรากฏมีรูปปั้นอันน่าตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยวที่มาพบเห็นเต็มทั่วทั้งบริเวณลานกว้าง รูปปั้นดังกล่าวประกอบไปด้วยรูปปั้นเทวาลัย พุทธประวัติปางต่างๆ หลายร้อยปาง ศาลาแก้วกู่เป็นมหัศจรรย์ประติมากรรมอันทรงคุณค่าของหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ซึ่งเป็นผู้นำต้นคิดพาลูกหลานเหล่าศิษยานุศิษย์และญาติโยมทางศาสนาร่วมแรงร่วมใจด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้าสร้างเทวาลัยขึ้นเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและประพฤติปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาลาแก้วกู่ถือเป็นอุทยานเทวาลัยแห่งที่สองของหลวงปู่บุญเหลือ โดยแห่งแรกท่านได้ก่อสร้างไว้ณบ้านเชียงควานเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองหนองคาย เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ประเทศลาวท่านจึงเข้ามาสร้างอุทยานเทวาลัยแห่งนี้ ซึ่งเทวาลัยแต่ละปางจะมีข้อความอันเป็นปริศนาธรรมสลักไว้ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ขบคิดประลองรับปัญญาเพื่อนำไปปฏิบัติสุดแท้แต่ภูมิปัญญาของแต่ละบุคคล นอกจากรูปปั้นภายในบริเวณอุทยานเทวาลัยแล้ว ในตัวอาคารศาลาแก้วกู่ได้จัดวางแสดงโบราณวัตถุ ศาสนวัตถุและพระพุทธรูปบูชาปางต่างๆที่หลวงปู่บุญเหลือนำมาด้วยจากฝั่งลาวนับพันชิ้นเรียงรายทั่วทั้งชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง หลวงปู่บุญเหลือในทางรูปธรรมมิได้เป็นพระสงฆ์นุ่งห่มจีวรปลงผมเหมือนพระสงฆ์ทั่วๆไป แต่หลวงปู่บุญเหลือคือนักพรตผู้ทรงศีลถือศีลเคร่งวิปัสสนากรรมฐานครองวัดปฏิบัติประหนึ่งพระสงฆ์ผู้คนจึงให้ความเคารพศรัทธาเสมอดั่งพระสงฆ์ผู้ทรงศีล หลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์สิ้นลมหายใจจากไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า ซึ่งร่างไร้วิญญาณของหลวงปู่คณะศิษยานุศิษย์ได้เก็บรักษาไว้บนศาลาแก้วกู่ชั้นที่สามตามคำบอกกำชับก่อนหลวงปู่บุญเหลือจะจากไปว่า เมื่อหลวงปู่ตายไปอย่าฉีดยาอย่าเผาอย่าฝังให้ทำพระอบแก้วใส่ครอบเอาไว้ ร่างของหลวงปู่บุญเหลือจึงยังคงนอนสงบนิ่งอยู่บนศาลาแก้วกู่ชั้นที่สามเป็นอมตะคู่อุทยานเทวาลัยแห่งนี้ให้ผู้คนได้แวะเวียนกราบไหว้สักการะไปชั่วนิรันดร์กาล